Innovation Awards สองพันสิบแปด ในสาขานักธุรกิจนวัตกรรม ก็กล่าวบอกว่าจากวิกฤตราคากล้วยหอมที่ตกต่ำและถูกกดราคานะครับทำให้ผลผลิตที่ออกขายได้จำนวนครึ่งหนึ่งเนี่ย มัน เหลืออยู่ต้องทิ้งนะคิดว่าน่าจะมีทางออกที่ดีกว่านี้ครับก็เลยหาข้อมูลเรียนรู้การแปรรูปจนนำไปสู่การทำไซรัปกล้วยหอมทองเป็นที่รู้จักของลูกค้าหลายคนรวมไปถึงตระเวนออกงานตามบูธต่างๆจนยอดการสั่งซื้อไซรัปกล้วยหอมทองเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับการทำไซรัปกล้วยหอมทองขั้นตอนไม่ได้ยุ่งยาก ก็เป็นการสกัดน้ำตาลจากกล้วยหอมบรรจุขวดพร้อมดื่มนะครับเหมาะสำหรับใครก็ตามที่เป็นโรคเบาหวานโรคความดัน เพราะว่าน้ำตาลที่ได้จากกล้วยเนี่ยเป็นน้ำตาลที่มีโมเลกุลเดี่ยวฟรุกโตสและกลูโคส สี่สิบแปดจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ซูโครสเนี่ย ยี่สิบเอ็ดจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ ลักษณะน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวก็คือกินเข้าไปปั๊บดูดทันทีแล้วร่างกายไม่ต้องย่อยใช้ได้เลยนะฮะอันเนี้ย ก็จะมีผลต่อระดับน้ำตาลในเลือดน้อยกว่าการบริโภคน้ำตาลทรายปกติทั่วไปนะครับ นอกจากนี้ครับกำลังศึกษาการทำไซรัปจากผลไม้อื่นไว้เพื่อรองรับการแก้ปัญหาผลไม้ราคาตกต่ำของเพื่อนเกษตรกรอีกด้วยเอาใครก็ตามที่สนใจ จะซื้อผลิตภัณฑ์น้ำตาลจากกล้วยหอมบรรจุขวดนะครับก็ติดต่อได้ครับเราบอกช่องทางให้นะฮะช่วยกันทำมาหากินครับไอเดียดีแบบนี้ติดต่อที่คุณณัฐกุลรอดเนียม หมายเลขโทรศัพท์มีอยู่ ศูนย์ เก้า ห้า สาม ห้า เก้า แปด เจ็ด เก้า แปด เอาย้ำอีกครั้ง ศูนย์ เก้า ห้า สาม ห้า เก้า แปด เจ็ด เก้า แปด นี่ครับ เผลอๆไม่แน่ทำไปทำมานี่ไซรัปจะกลายเป็นรายได้หลักมากกว่าขายกล้วยหอมอ่ะ
เออนั่นสิเกิดมาเพิ่งเคยได้ยินนะ